สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
เราเป็นเตางอยอะไรดิวาน
เออ
เตางอยเตางอย
เอาหลอดเดียว หลอดเดียวกันนะ
เราเดียวเลย เราเบียร์ถูกไหม
กด L ละ
มันพ่อกันร้อยไปเตางอยบ่สัตว์
โอ้
หรือว่าเจ็บแอวเจ็บมือแล้ว
โอเค
ย่าอยู่ เออย่าอยู่
ที่ร้อยไปใช้เมื่อวานกับขนเฟื่องผู้เดียวเบิดมือ
อ่า
แล้ว
มันมีช่องของมันอะไรเนาะ
เมื่อวานนี่ขนเฟื่องอยู่หน้าบ้านนี่เนี่ย
กุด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 มามา
สามเที่ยวพุ่นเนาะ
ยกเร็ว มายกขึ้นมายกขึ้นขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นนี่ขึ้น
อะไร
ขึ้นขึ้น ยกมายก
ขนเฟื่องผู้เดียวเมื่อวานนี่สองเที่ยว แล้วก็ไปที่ทอดเนาะ
มา
อันนี้มีที่ขับปลูก ขอขอนะ
นี่นะข้าวเหนียวบ่
เออคนนี้ เอาเรื่องนี้ไปก่อนก่อน
ไม่เอาไว้หลังนี่ก็ได้บาเวียนี่
นะ
เออ
เนี่ยจะปลูกบ่
โอ้ย เตา
มา
เบิดบ่ล่ะ เออข้าให้ไปก่อน
เพิ่ม เพิ่ม
คือกินข้าวบ่ เดียว นี่ตุ้ย นักเติบอยู่เด้อว่าได้กีฬาเด้อข้าวเจ้า ไปบ่เนี่ย ย่างไปก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนจะไปบอกที่นี่ อ่ะที่งานไปแล้ว
มา บา
มีอยู่
ขึ้นรถนี่นี่
มียกลง
อาจารย์โต้ อาจารย์ไปเนี่ย
เตียนบาปแล้วเอาอีกแล้ว
บาเบียมาได้ไหมบาเบียมาได้ไหม
เอ้ยข่อยไปอยู่
เอฟซีบ่าวเบียร์ทุกคนนะครับ
คุณก็ไปด้วยนะครับ
มามาพุทธมาพุทธเร็วมาพุทธ
มาไปลูกมามาแล้วไหม ไป ไป มังคุดเบิ้งรถเด้อมังคุดเด้อ
มันเป็นลุงหัวบ่าวเบียร์
สงสัยอยู่ อืมรถแล่น้ำหนาเลย รถนี้ก็ ไปเอาข้าวลงบ้านแม่นะทุกคน
เอาลงนี่บ่ พ่อไปใส่ลงนี่บ่
ต้อง
เดี๋ยวลงในบ้าน เรา ลงไปแค่นี้ก็ลงมาเขาจะบอก
อืม อืม คุดคุดคุด โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ